สวัสดีครับพี่น้องลูกอีสาน ชาแนล มื้อนี้ครับ พามาเที่ยว สวนอิหยังผลหน่วยแดงๆลูกแดงๆมีขนครับวันนี้ พามาเที่ยวสวนบักเงาะครับ เงาะหรือแงะ สวนเงาะจันทบุรี พาพี่น้องย่างชมสวนครับมื้อนี้ เงาะสดๆครับหน่วยแดงๆทั้งนั้นเลย ซุมนี้บ่ทันสุกปานใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งซุมมันสุกแล้ว ลูกแดงๆมีขนครับวันนี้ พามาเที่ยวสวนบักเงาะครับ เงาะหรือแงะ สวนเงาะจันทบุรี พาพี่น้องย่างชมสวนครับมื้อนี้ เงาะสดๆครับหน่วยแดงๆทั้งนั้นเลย ซุมนี้บ่ทันสุกปานใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งซุมมันสุกแล้ว ลุงอยู่บ่ ขอบักเงาะนี่เด้อเออเอาโลด
เด้อ
ขอบักเงาะกินจักหน่อยเด้อนี่ ปาด
อร่อย
หวาน เอาบ่
เอา
แม่ ไม่มีคนอยู่รักกินเอาเด้อ
กินเอากินเอาหน่อย
อืม อืม หวานหวานพี่น้องหวาน ถ้าพี่น้องมากินบักเงาะสดๆครับ แกะได้บ่ล่ะ ใส่ หวานบ่
หน่อย
ปอกให้หน่อย
ฝาก
ปอกเองก็บ่เป็นบ่
ฝาก
ไปเด็ดมาอีกดูหน่อย แดงๆเด้อ หน่อยแดงๆ
เอ้ยแดงเจี๊ยบเลยบอก
เออ หน่อยแดงๆ
ไม่แดงเดียว
แกะกินปอกให้แล้วนี่กินเบิ่งดูหวานบ่ โอ้ หวาน ยกโป้ เยี่ยม
ขี้แตก
<laughs> กินให้ขี้แตกไปเลยเกี่ยวว่า โอ้พวกน่ะ หลายครับพี่น้อง สวนเงาะจันทบุรีครับวันนี้ พาพี่น้อง เยี่ยมชม สวนเงาะ เงาะแดงครับวันนี้ สดๆใหม่ๆ พี่น้องพามากินส้วมนี่มั้ง <laughs> กินส้วมนี่มันเบิดจังไม่เอา โอ้ มาโรงเรียนนะพี่น้องเด้อบ่มันเงาะ บ่มันเงาะโรงพยาบาลนี่เงาะโรงเรียนนี่ โอ้หวานหวาน ไม่ไผอยู่ดอก กินรวดว่าสันเพิ่นว่า แซ่บพี่น้องแซ่บ กินข้าวต้นแล้ว เพิ่งน้อยไปสวนทุเรียน ไปกินข้าวต้นอีก แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ย่อยน้ำยาง กินเยี่ยมๆยังเมื่อเฮา ครับ เนี่ยที่ประมาณยี่สิบไร่ครับ ปลูกเงาะปลูกทุเรียนแซมกันไป อยู่อำเภอ เขาสมิงครับ มันสิขึ้นจังหวัดตราดคือสิขึ้นจันทบุรีวะนี่ ไปไหนลูก ยังไม่อิ่มบ่ นี่ลองกองก็มี นี่ไปดูลองกอง ต้นลองกองก็มีครับ สุกไปบุนี่ นี่พี่น้อง ปาด จักหน่อยเด้อเออเอาโลด คัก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  เอา แม่แกให้นะ แกให้ลูกซิมนะ
อ่ะ
ติดใจบ่น่าข่อย
ติดใจซะเนาะข่อย
ติดใจบ่น้อคือเงาะบ่น้อเพิ่นมักเงาะ
แซ่บบ่ลูก
มันยังไม่แก่จัด อืมหวาน
หวานบ่
หวานอยู่
โอ้กินบ่ปากเลย คักขนาด นี่ครับ
ไม่เป็นไรทิ้ง
ต้นนี้มันต้นน้อยบ่ดกปานใด บ่ดกปานใด ปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกล่องกองแซมกันไปครับ
น่าแบบทั้งงาน
ต้นมังคุดก็มีบ่ทันแก่
ไปมั่งคุดปะอืมไปมั่งคุด
มังคุดหัวก็ออกหน่วย
อ๋อว่าจะหาไปก่อนเออ
มังคุดหัวก็ออกหน่วยเพราะเขียวๆครับ
เห็นพออยู่หน ไม่เห็นยากันเลยค่ะ
นี่บงอน้อยครับ
นอนนอนด้วย
งอน้อยหัวก็ออกหน่วย เขียวๆอยู่
เงาะหน่อยยังไม่ทันยาสิ น้องมา
ต้นปียังดกพี่น้องเอ้ย โอ้มันสิเก็บน้ำท่านมาเลยนะ สุกก้อนแล้วเนี่ย พ่อน่ะ ลูกแดงๆมีขนนี่แหละครับก็ลูกแดงๆมีขน นี่ครับบักมังคุด มังคุดหัวกันหน่วย เขียวๆอยู่ว่าแก่
หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่
หนูอยู่นี่
แต่ใจพันหลายพันอันได้กินบักเงาะพันมา
นี่มันลำไยครับ มันก็ปลูก
ลำไยบอกคอยจับ
ลำไยกับทุเรียน
ว้าย
ปลูกแซมกันไปเบิดตัวอย่าง ไร่สวนผสมครับ
โลหนึ่งประมาณร้อยสามสิบ
โอ้โห
ที่บ้านเฮาซุมนี่มันสามโลร้อยเห็นบ่ล่ะ
อืมครับ
อืม อันนี้ร้อยสามสิบ
ไปคัดใส่อีกเที่ยหนึง
แม่น
แต่ว่าซุมนี้เป็นแก่เบิดแล้วแม่นบ่
แม่นนี่มัน
ใช้เบิ่งหม้องใดมัน
นี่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 จุดแดงๆนี่
เอา
นั่นละจุดเดียวสั่นละ
โอ้มีจุดจังซี่ก็ซื้อไว้แก่แล้ว
นี่ล่ะคือว่าสุกแล้วนี่
โอ
เขาเรียก้ว่าสายเลือด ที่เป็นสายเลือด
บ่จำเป็นต้องให้มันดำๆแบบนี้
ส้มนี่ขายบ่ได้
อ๋อมัน
อ๋อนึกว่าซุ่มดำๆนั่นคือเก็บ
บ่
นึกว่าให้มันดำซะก่อนจังเก็บ
บ่ซุมนี่ซุมนี่ขายกันขายบ่มีราคา แต่ซุมนี่มีราคา
ครับ
ราคาร้อยสามสิบก็คือร้อยสามสิบ สามสี่หน่วยนี่ร้อยสามสิบ
โอ้
แม่นจ้ะโลเนาะ
แสดงว่ามัน
นี่ซุ่มจั่งซี้ค่อยไม่ขาย
เขาเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าต้องรอให้มันสุกจังซี่
ต้องรอมันดำ
อืมบ่แม่นซุมนี่ตกใส่
โว้
โลละจักบาทซุมนี่
โอ้
อืม ไปลามาลูก
ฝนก็สิตกค่ำ
ไปไปอัดคลิปต่อพุ่นไปทางนู้นอัดทางนู้นไปพะแนงอัดคลิปคือคือ
ไปเอา ให้ลุงจะเอาให้นั่น
ให้ยาย
สดๆจากไร่เลย เอาก้านมันไปด้วยสวัสดีขอบคุณค่ะ
ของอได้เด้อ ขอบคุณค่ะ
นะอยากกินลูกไหน เจ็บเอาลูก อยากกินเขาไม่ห่วงหรอก ต้นต้นของเราอยู่โน่นเราอยากหวงต้นหนึ่ง
ว่า
มานี่นี่นี่ ขอคนหน่อยต้นหนึ่ง อยากมากก็ได้เก็บให้กิน
บักทุเรียนนี่ไหวแล้วมันมา
เนี่ยมันจอดตัดไปหมดแล้ว
พ่อได้ เนี่ยจักบ้านจักสิบโลยี่สิบโลป่ะ
น้ำตลาดนะเขามี มีอยู่ดอก
เขาส่งเท่าไหร่
เขาขายบางหัน ที่หาสิบหกสิบเลย
เออพ่อ พ่อซื้ออยู่กันซ้ำนี่
นี่ต้นมะพร้าวเก็บที่นี่ลูก
โอ้ ต้นใหญ่เลย นี่ลุงบอกเก็บกินได้เลยต้นนี้เนี่ย ลุงจะให้ทั้งต้นเลย <laughs> โอ้พี่น้องคุณนะ ชาวบ้านบางเงาะ เก็บกินค่าต้นเลยฮะ
ส่วนเรา
อันนี้นายนกก็เลยคนเนี่ย อันเห็นยังมันเคลื่อนนี่แรงเลยดิ
ยังยัง